สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว กลับมายังเมืองหลวงแล้วคาริกิริโอก็ยุ่งทุกวัน รอบๆเมืองหลวงมีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย แต่พอต้องซ่อมแซมอยู่แล้ว จึงยังไม่จำเป็นต้องลงมือทำอะไรทันที เพราะเดี๋ยวจะได้ทำไปควบคู่กับพวกริมุรุ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก่อนคือการสั่งคายนากองทัพ พวกทหารที่รอดชีวิตที่คืนชีพกลับมา ทุกคนกลับประเทศแล้ว และพวกเขาก็ได้รับหน้าที่ใหม่ เอาเป็นว่าสิ่งสำคัญคือการรักษาความมั่นคง จึงอ้างอิงจากรายงานของกฤษณะส่งทหารไปประจำตามจุดที่มีความเคลื่อนไหวไม่น่าวางใจ เพื่อเฝ้าระวัง โชคดีว่ามีทหาร700,000 นายที่ภักดีต่อคาริกิโอคนที่อยากไปอยู่ในประเทศอสูรเองคราวนี้ก็ให้ความร่วมมือด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะจอมมารริมุรุสัญญาไว้ว่า หลังจากเรื่องวุ่นวายจบลงแล้วจะจ้างงาน เอาหน้าไม่ต้องรีบตัดสินใจตอนนี้ ค่อยๆคิดเถอะเรียกพวกทหารสัญญาบัตรไปในลานซ้อมต่อสู้ และช่วยพูดแบบนั้นให้ หลังจากได้ฟังเงื่อนไขการโยกย้ายที่ค่อนข้างจุกจิกจากริกุรุโดแล้ว ยังได้ฟังจากปากริมุรุเองอีก อันหนึ่ง ตัวริมุรุไม่ได้คิดจะโน้มน้าวอะไรเลย ตั้งใจจะให้แต่ละคนตัดสินใจกันเอง แต่กลายเป็นว่าผู้มีความหวังกว่า 200,000 คนที่ได้ยินกลับมีไฟกันขึ้นมาเองแอกเกเซอร์น่ะเหรอจะเล่นงานให้ยับเลย ใจสู้ก็ลุกโชนขึ้นกันด้วย อันที่จริง แม้ว่าพวกเขาจะเสียพลังจากดวงวิญญาณไปแล้ว แต่ร่างกายยังคงสภาพที่ได้รับการดัดแปลงอยู่ ตอนนี้ก็ยังมีคนที่ทัดเทียมกับ rank A เป็นกำลังรบที่ดูถูกไม่ได้เลย คาริกิริโอก็ทำโน่นทำนี่เพื่อรักษาความสงบในเมืองหลวงประมาณนั้น แต่ตอนนี้เองที่มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น สิ่งที่อันตรายจริง ๆ คือพวกขุนนางที่ต้องการเข้าพบมีไม่ขาดสาย กดดันงานของคาริกิริโอถึงจะอยากปฏิเสธ ก็ดันมีคนใหญ่คนโตที่น่าจะเป็นประโยชน์ในภายหลังปนอยู่ด้วย ด้วยการวิ่งเต้นของมินิตกับการโน้มน้าวด้วยกำลังของกฤษณะก็เลยไม่เกิดความวุ่นวายใหญ่โต แต่ก็ยังบั่นทอนจิตใจอย่างมากอยู่ดี ตอนนั้นเองที่จอมาริโมโรส่งผู้ช่วยมาให้บลังปีศาจแสนงามเทสซารอซานั่นเอง สิ่งแรกที่เทสซารอซาทำคือ การกล่าวสุนทรพจน์จับใจคน เธอไม่สนใจพวกขุนนางโดยสิ้นเชิง แต่กลับเยียวยาจิตใจของประชาชนที่ช็อกกับการแพ้สงครามนึกว่าจะเป็นงานที่ไม่เหมาะกับพวกปีศาจที่ชอบปลุกปั่นความหวาดกลัวเสียอีก แต่ว่าผิดคาดที่ไม่เป็นเช่นนั้นพอพวกปีศาจกินความรู้สึกได้ จึงเหมาะสมที่สุดต่อการขจัดความกลัวและความกังวลของผู้คนตกใจหมดเลยครับ ไม่นึกเลยว่าบัง ท่านเทสทารอซาที่เคยทำให้จักรวรรดิลำบากจะใส่ใจประชาชนขนาดนี้ แน่นอนอยู่แล้วสิเพราะนี่คืองานของข้าที่ราชาของพวกเราอย่างท่านริมุรุมอบหมายมา มันก็จริงหรอกนะครับ พอดีนึกว่าจะป่าเถื่อน ขออภัย ไม่คิดว่าจะใช้สันติวิธีแบบนี้นะครับ คาริกิริโอเล่าความรู้สึกพร้อมเหงื่อไหลพราก มานึกเสียใจหลังพูดไปแล้วว่าซื่อตรงเกิน แต่เทสซารอซาก็ปล่อยผ่านไป โดยไม่คิดอะไร จะปล่อยให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ดี ไปถึงท่านริมุรุไม่ได้เด็ดขาด เลยต้องระวังเข้าไว้นะสิ แต่ว่าเพราะอย่างนั้นเลยได้ผลน้อย อีกอย่างการกะเกณฑ์ก็ลำบากด้วยนะ การกลืนกินอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดอาจจะส่งผลไม่ค่อยดีกับตัวเจ้าไปด้วย คาริกิริโอน่าเสียว่าแบบนั้นคงแย่ แต่เทสซารอซาไม่ได้ทำงานหยาบแบบนั้น กำชับมอสให้ควบคุมลูกน้องอย่างดี และให้สัญญาว่าจะต้องทำให้สำเร็จด้วย แต่ว่าที่พูดไปก็เป็นเรื่องจริง ใช้สันติวิธีอย่างเดียว จะคุมใจคนให้ได้อย่างสมบูรณ์นั้นเป็นเรื่องยาก ทั้งเสียคนใกล้ตัวไปในสงคราม ทั้งการเปลี่ยนตัวจักรพรรดิจากโดโดล่ามาเป็นมาซาโยคิ ความสับสนของประชาชนไม่ใช่เล่นๆ ความโศกเศร้าของประชาชนไม่มีทางลบหายไปได้หมด ยังเหลือรากเหง้าแห่งความกังวล และความไม่พอใจอยู่ ตรงจุดนี้พอคาริกิริโอ ส่งกองกำลังรักษาความสงบไปประจำตามที่ต่างๆจึงช่วยยับยั้งความรุนแรงและการวิวาทเล็กๆน้อยๆไว้ได้ฆ่าล้างตระกูลคนที่ขัดขืนไปเลยก็ง่ายดีแถมไม่ต้องพะวงทีหลังด้วยนะ ฮ่าฮ่าอย่าพูดเล่นสิครับคงไม่ได้ล้อเล่นสิท่าคาริกิโรคิดบลังนี่น่ากลัวจริงด้วยรู้สึกนับถือริมุรุที่เอาเทสซารอซ่ามาเป็นลูกน้องได้ขึ้นไปอีกเอาล่ะพอประชาชนดูจะสงบลงได้ไประดับหนึ่งแล้วโชคดีที่ไม่มีพวกโง่เขลาที่คิดใช้กำลังก่อความวุ่นวายโผล่มาถึงขั้นนี้แล้วก็เบาใจได้ป่อหนึ่งแต่เทสซารอซ่าก็คิดเผื่อขั้นต่อไปไว้แล้วโดยจะให้จักรพรรดิองค์ใหม่มาซาโยคิเผยตัวในฐานะวิธีที่เร็วที่สุดและได้ผลดีที่สุดในการเยียวยาด้านจิตใจหรือก็คือพิธีขึ้นครองราชย์ของมาซาโยคินั่นเองไหนๆแล้วก็ให้มาซาโยคิกล่าวสุนทรพจน์เสียเลยประชาชนจะได้รู้สึกว่ายุคใหม่มาเยือนแล้วเทสซารอซ่าคิดเอ๊ะผมเหรอมีปัญหาอะไรเปล่าไม่มีมาซายุคิตอบรับความยินดีดวงตาของเขามีน้ำตาเอ่อคอแต่ก็ไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้ารอยยิ้มของเทสซารอซ่าตายจริงทำมาซายุคิร้องไห้แบบนี้ตั้งใจจะทำอะไรงั้นหรอคนที่แทรกขึ้นมาคือเวลกินเทสซารอซ่าตอบกลับอย่างสงบนิ่งว่าเสียใจนะเจ้าคะข้าไม่มีงานอดิเรกแบบนั้นสักหน่อยสาวงามทั้งสองมองกันด้วยรอยยิ้มสายตาของทั้งคู่ปะทะกันเกิดเป็นแรงกดดันน่ากลัวคนที่รับความเสียหายเข้าไปเต็มๆคือมาซายุคิกับคาริกิริโอมาซายุคิอธิษฐานว่าอยากกลับแล้วและพาออกจากตรงนั้นมาส่วนคาริกิริโอก็ทำใจให้ว่างเปล่าและผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้เอาเป็นว่าพิธีขึ้นครองราชย์ของมาซาโยคิเป็นอันกำหนดแน่นอนแล้วประชาชนนับไม่ถ้วนออกกันเต็มลานกว้างหน้าพระราชวังมาซาโยคิยืนอยู่บนระเบียงที่ชั้นบนและมองลงมาตอนที่จักรพรรดิใช้เคลื่อนย้ายของเวลกินนี่จึงเป็นการเผยโฉมหน้าครั้งแรกการออกมายืนในฐานะจักรพรรดิขอแค่เงียบเอาไว้ก็พอจะดูน่าเกรงขามอยู่เมื่อถึงเวลาที่กำหนดคาริกิริโอจะเอ่ยทักทายก่อนจากนั้นก็เป็นสุนทรพจน์ของมินิตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่การแพ้สงครามครั้งใหญ่ผลลัพธ์ของมันรวมไปถึงการจากไปของลูโดล่าซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์กรการขึ้นครองราชย์ของผู้กล้ามาซาโยคิในฐานะจักรพรรดิองค์ใหม่การสงบศึกกับประเทศอสูรด้วยการไกล่เกลี่ยของมาซาโยคิทำให้จากนี้ไปจะเดินหน้าสู่สายสัมพันธ์อันดีนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่จะเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับอาณาจักรคนแคะและอื่นๆเพื่อปิดผนึก skill ของมิคาเอล cancel card ปาการราชวังจำเป็นจะต้องให้ประชาชนคิดว่าโรโดล่าเป็นต้นเหตุของความชั่วร้ายทั้งมวลไหนๆก็ตายไปแล้วถ้าทำให้คนศรัทธาในตัวโรโดล่าลดน้อยลงได้จึงเป็นเรื่องดียิ่งกว่านั้นยังต้องแนะนำมาซาโยคิในฐานะจักรพรรดิองค์ใหม่แต่พอบอกว่าไม่ได้มีสายเลือดเกี่ยวข้องกันแล้วก็มีคนสับสนจำนวนมากเวลกินจึงก้าวออกไปด้านหน้าเพื่อทำให้ประชาชนเหล่านั้นยอมรับเงียบซะเจ้าพวกโง่นามของข้าคือเวลกินมังกรเพลิงระอุเวลกินพอประกาศนามของมังกรผู้พิทักษ์จักรวรรดิประชาชนก็หวั่นไหวทุกคนต่างพากันคิดว่าไม่จริงน่าขอแต่งตั้งผู้กล้ามาซาโยคิขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ตามกฎราชสำนักเวลกินประกาศพลางปล่อยจิตคุกคามมหาศาลออกไปจนมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างปล่อยคาร์ดินัลออร่าหน้าเกรงขามที่ไม่ว่าใครก็มองเห็นอย่างชัดเจนทั้งยังยื่นมือไปทางทิศหนึ่งเหมือนไหนๆก็ไหนๆแล้วและพูดกับประชาชนว่า ดูซะสิคำอวยพรแด่จักรพรรดิองค์ใหม่ทันทีที่พูดจบภูผาเทพลุกไหม้ก็พ่นไฟออกมาเปลวไฟขนาดใหญ่นั้นมองเห็นชัดแม้จากเมืองหลวงอาจจะดูน่ากลัวเกินกว่าจะเรียกว่าคำอวยพรแต่สำหรับเวลกินแล้วมันก็แค่ของเด็กเล่นทว่าสำหรับประชาชนแล้วกลับตื่นตะลึงกันจนพูดไม่ออกไม่มีใครนึกสงสัยในเรื่องนี้เลยเตรียมการไว้ล่วงหน้าโดยใช้เวทมนต์หรือระเบิดทำให้ไฟปะทุขึ้นมาอันที่จริงถ้าจะสงสัยมันก็น่าสงสัยแต่ภูเขาไฟลูกนั้นเป็นภูผาเทพขืนทำอะไรที่เป็นการปฏิเสธมังกรเพลิงระอุที่อยู่ในภูเขาลูกนั้นก็ไม่รู้จะก่อให้เกิดโทสะแบบไหนบ้างที่จักรวรรดิแห่งนี้ย่อมไม่มีคนโง่ที่ไม่รู้จักรักชีวิตแบบนั้นอยู่แล้วไม่เพียงเท่านั้นยังมีสะเก็ดภูเขาไฟหลายลูกกระเด็นมาถึงเมืองหลวงแต่ทั้งหมดก็ถูกกำแพงที่มองไม่เห็นดีดออกไปนี่เป็นการแสดงพลังของมังกรผู้พิทักษ์อย่างแท้จริงทะเทพของจริงนี่ท่านเทพมังกรตัวจริงท่านมังกรผู้พิทักษ์จักรวรรดิทรงมาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราฮือฮากันยกใหญ่และพวกเขาก็ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของเหตุการณ์นี้เวลกินได้รับการยอมรับสรุปคือในที่สุดประชาชนก็เข้าใจกันแล้วว่าผู้กล้ามาซาโยคิคือจักรพรรดิที่แท้จริงขณะเดียวกันชื่อเสียงของมาซาโยคิก็เป็นที่เลื่องลือไม่ใช่แค่เฉพาะในนานาประเทศฝั่งตะวันตกแต่ที่จักรวรรดิตะวันออกก็เป็นที่รู้จักด้วยเช่นกันเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยหรือจะเป็นประกายแสงมาซาโยคิมาซาโยคินี่คือคนที่โด่งดังว่าเป็นผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมมีหน้าจอมาริมุรุถึงสู้ไม่ได้ได้ยินเสียงวิจารณ์ที่เหมือนเคยได้ยินมาก่อนดังมาจนนึกว่ามีคณะละครมาจัดแสดงอยู่นี่เป็นคุณสมบัติของมาซาโยคิไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาก็โด่งดังเสมอยิ่งคราวนี้ความสามารถของมาซาโยคิ power up ไปแล้วผลของมันก็ยิ่งขยายไปวงกว้างและส่งผลกับคนที่รู้จักมาซาโยคิเข้าไปอีกและเสียงที่ผลลัพธ์นั้นก่อให้เกิดขึ้นมาคือเสียงเฮลั่นเหมือนทุกทีมาซาโยคิมาซาโยคิเสียงเชียร์ดังประสานกันจนเหมือนเสียงของประชาชนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเวลกินคิดว่าพวกโง่เรียกจักรพรรดิห้วนๆแบบนี้เสียมารยาทนะแต่พอตัวมาซาโยคิไม่มีท่าทีโมโหก็เลยยอมอยู่เงียบๆคนที่โกรธที่สุดกลับกลายเป็นเทสทารอซาความเข้าใจผิดของประชาชนจักรวรรดิที่ว่าจอมมารริมุรุสู้มาซาโยคิไม่ได้ทำเอาเดือดจัดแต่นี่ก็เป็นแผนที่เทสทารอซาคิดขึ้นมาเองไม่มีใครให้ต่อว่าได้จึงจำต้องทนเอาด้วยเหตุนี้มาซาโยคิจึงกลายเป็นที่ยอมรับของประชาชนจักรวรรดิอย่างง่ายดายและในวันนั้นเขาก็ได้ประกาศตนต่อทั่วโลกในฐานะจักรพรรดิบัญชาเทพผู้ปกครองนสกานำเรียมโอเมเลียเครือจักรวรรดิแห่งทิศบุรพาและก็ขอจบตอนที่384เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ